สวัสดีครับ เจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ ชุดในตำนานนะชุดระดับตำนานของ Booyah Day นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่โอ้ตั้งแต่เดือนฮะเดือนสิบ สิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ดป่ะสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ ก็ กลับมาแล้วนะสำหรับชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่มีคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตานะครับตาหน้าตามเท่นะครับ แล้วก็มีของอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นหรือว่าตัวเอฟเฟกต์อื่นๆอีกมากมายนะครับนี่ แล้วมาดูรีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับชุดนี้นะชุดในตำนานตอนนี้ก็มีทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็จะมีชุดคอบร้านะครับ แล้วก็มีชุดของ Booyah Day นะครับชุดคอบร้าก็เคยกลับมาแล้ว ใช่ไหม เหมือนจะเคยกลับมาหนึ่งรอบนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นชุด Booyah Day นะครับ มีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมหน้าตาแล้วก็ หน้ากากนะครับ ซึ่ง มันมีทั้งหมดสี่สีนะครับ แล้วมันมีของอย่างอื่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องซื้อชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยน้องได้เหมือนได้ของไปประมาณยี่สิบกว่าอย่างนะครับยี่สิบกว่าอย่างนะนี้ให้ดู นี่ให้ดูกัน เดี๋ยวมาเปลี่ยนสีให้ดูทีเดียวนะครับ ขอกดเข้าไปที่ระดับตำนานก่อนนะ ตอนนี้ก็มีสองอัน The Cobra กับ Booyah Day นะนี่สองตัวนะครับ ไปที่ Booyah Day กันดีกว่านะครับโอเค อ่าอย่างที่บอกว่ามีหก หกอันด้วยกันหกอันด้วยกันนะครับ มีเรื่องราวด้วยนะ มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟังนะครับ เพราะมันให้อ่าน มันไม่ได้ให้ฟังนะครับ อืมนะตัวนี้ก็นอกจากได้ท่าแล้ว เอ้ยนอกจากได้ตัวชุดแล้วเนี่ย น้องยังได้ของอื่นอีกสี่อย่างนะครับ ก็คูณลงไปนะหกใช่ไหมคูณสี่ก็คือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็นี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะ ได้ไปอันเดียวเหมือนได้ของไปยี่สิบแปดอย่างนะครับสำหรับชุด Booyah Day อันนี้นะครับมาเริ่มดูอันดีอันแรกกันดีกว่านะครับ อันแรกเนี่ยเป็นท่าทางนะครับ เป็นท่าทางนำเต้นนะครับ ก็คือเวลาที่น้องเข้าไปอยู่ใน เขาเรียกว่านะ กลุ่มนะครับ น้องกดท่านี้ปุ๊บนะครับ คนที่อยู่ใน คนที่อยู่ในปาร์ตี้น้องเนี่ยก็จะเต้นตามน้องนะ คือเรามีเป็นผู้มีอำนาจสั่งเต้นตามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะกดยกเลิกอย่างเงี้ยเขากดได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่กดยกเลิกปุ๊บเขาจะเต้นท่านี้นะครับ เหมือนเป็นท่าเต้นบีบอยนี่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  อ่า อันที่สองจะมีท่าทางพิเศษของ Booyah Day นี่ เตะบอลต่อยบอลแล้วก็ เบ่งพลังนะครับ ชึบชึบชึบ นี่เบ่งพลังเป็นปีกให้ดูข้างหลังหนึ่งรอบ ปั้งอ่า อันต่อมาเป็นแอนิเมชันเปิดตัวนะครับ ตัวนี้เท่มากเช่นเดียวกันบินมานะพร้อมต่อยไปหนึ่งดอกนี่ ขอหนึ่งรอบ ปัง อีกหนึ่งที ปังโอเคอันสุดท้ายจะเป็นอ่าเอฟเฟกต์ที่พื้นนะครับอันนี้ความจริงพี่ชอบมากเลยนะครับมัน ใส่น้องใส่อะไรในตัวก็ได้นะใส่อะไรในตัวก็ได้เนี่ยน้องจะได้เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่ยืนที่พื้นนะครับเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับซึ่งปกติเวลาที่พี่ชอบใส่คือใส่ตานะครับเราจะเอฟเฟกต์ในการยืนพิเศษที่หน้าล็อบบี้ก็เท่นั่นเองนะ ต่อมาการเลือกสีนะครับอย่างที่บอกไปว่าน้องจะเลือกสีของทั้งชุดเลยก็ได้หรือว่าน้องจะเลือกสีเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับอย่างตัวอย่างแรกสมมุติว่าเราเปลี่ยนนะทรงผมนี่ นะปกติจะเป็นสีนี้นะครับ นี่คือสีปกติที่น้องได้นะครับถ้าน้องเล่นถึง rank Platinum นะครับน้องก็จะได้สีนี้นะครับเล่นถึง rank Diamond จะได้สีนี้แล้วก็เล่นถึง rank แดงจะได้สีนี้เข้ามาอ่าถึง rank แดงแค่รอบเดียวพอนะครับปลดรอบเดียวพอใช้ได้ตลอดไปนะครับซีซั่นอื่นน้องไม่ถึง rank แดงก็ไม่มีปัญหานะครับแค่รอบเดียวพอครับอันนี้ก็เป็นทรงผมนะครับสีนี้ นะสีเหลืองอันนี้เป็นสีฟ้า นะ อันนี้เป็นสี ม่วง นะครับอันนี้เป็นสีแดง ความจริงไปให้ดูที่ห้องแต่งตัวน่าจะชัดกว่านะครับ จะได้รีวิวเทียส่วนไปด้วยนะ ขอรีวิวเทียส่วนก่อนดีกว่า โอเค part แรกเป็นทรงผมนะครับเป็นทรงผมแบบ หัวตั้งๆนะครับหยิกๆตั้งๆนะ part ที่สองจะเป็นเสื้อนะครับเสื้อธีมมันจะเป็นกะโหลกนะครับคือต้องบอกว่า Booyah Day เนี่ย มีคนถามว่า Booyah คืออะไร Booyah คือคำที่เราแบบใช้ตอนที่เหมือนกับเราชนะในเกม Free Fire ก็จะ Booyah นะครับ ก็ธีมของ Booyah Day เนี่ยมันจะเป็นกะโหลกนะครับน้องถ้าน้องดูของธีมปี สองพันยี่สิบเนี่ยก็จะเป็นกะโหลกปีของ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นกะโหลกตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าปีของ สองพันยี่สิบสองเนี่ยปีนี้จะเป็นกะโหลกแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับซึ่งตัวชุดนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเอาโครงกระดูกก็เอากะโหลกมาใส่ในตัวนะครับก็จะเป็นแบบเนี้ย เห็นปะ ซี่โครงนะครับเป็นกระดูกข้างหลังเป็นกระดูกสันหลังนะครับ ใส่ให้ดูชุดอีกหนึ่งรอบก่อนดีกว่า นี่ข้างหลังก็เหมือนเป็นคล้ายๆแบบสีขาวเป็นกระดูกกระดูกนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เนี้ยจะมีเป็นเอฟเฟกต์ของตัวแบบเหมือน กระโหลกติดปีกอยู่นี่เท่มาก นะ โอเค ให้ดูเป็นชิ้นๆกันนะ part แรกอย่างที่บอกไปว่าเป็นทรงผมนะครับ part ที่สองก็เป็นเสื้อตะกี้ให้ดูแล้วนะมี hood ด้วยแต่ hood ใส่ไม่ได้นะ นี่ part ที่สามนะครับเป็นรองเท้ารองเท้านี้ก็จะเป็นรองเท้าสีขาวแล้วก็มีเอฟเฟกต์ สีเหลืองซึ่งเปลี่ยนได้นะครับเป็นเอฟเฟกต์สีทองที่เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนอื่นนะครับ ปั๊บ นี่แมว นี่เดียว แมวอันนี้เดียวโอเคได้ ชอบหาสักทองเวลารีวิวเพราะมัน โชว์ชุดง่ายดีโอเคอ่าหน้ากากนะครับหน้ากากก็เป็นคล้ายๆกะโหลกเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีตานะครับตานี้เป็นตาที่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นตาหนึ่งในไม่ไม่กี่อันนะที่มีเอฟเฟกต์นะครับปกติมันจะมีน้อยมากนะครับ แล้วก็กางเกงนะครับกางเกงตัวนี้ นี่ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสีมันจะเป็นยังไงนะครับเปลี่ยนสีก็เดี๋ยวให้ดูทีละสีแล้วกัน สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนสีของอันนี้นะครับ ก็กดเปลี่ยนได้ นี่สีนี้ก่อนอ่า เป็นสีนี้ ก็เป็นสีนี้ นะครับ ตัวหน้ากากก็เช่นเดียวกันนะครับกดเปลี่ยนปั๊บ สีนี้ สีนี้ แล้วก็สีนี้ หน้าตาก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าตาก็เปลี่ยนได้สีนี้ สีนี้ สีนี้นะครับ เสื้อ นี่ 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 ความจริงพี่ชอบใส่ผสมเหมือนกันนะตอนที่แบบชุดมาแรกๆมันเท่ดี นี่ เอาผิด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 ห้องแต่งตัว เอากดผิดเอามัวมัวสมดโอเคถูก นี่ นี่ ความจริงใส่ผสมระหว่างสองชุดก็เท่ดีนะ นี่ แล้วใส่นี้ ใส่นี้ เท่ดีเหมือนกันนะ สมมตินะ ชุบ นี่ ซึ่งถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีทั้งชุดก็มันจำได้ว่ามันมีปุ่มเสียงเปลี่ยนสีง่ายๆอยู่ทั้งชุดนะ อ๋อนี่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  นี่จะได้เห็นทั้งชุดเลยนี่สีฟ้า นะครับตัวกะโหลกก็เปลี่ยนตามนะเป็นสีฟ้า นี่เป็นกะโหลกสีม่วง แล้วก็นี่เป็นกะโหลกแดง ถ้าอยากได้นะครับก็มาแบบเดิมนะครับใน ตู้กาชาห้าเหรียญนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่ง เดือนห้านะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดเดือนห้าก็เจ็ดวันด้วยกันถ้าเกิดใครอยากได้ก็ขอให้ดวงดีๆนะครับขอให้ดวงดีๆต้องบอกว่าชุดนี้นะครับเอาตาไปใส่กับกล้ามทองสวยมากนะครับใครที่เป็นแฟนกล้ามทองนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่า ลืมนี่เอาตามาใส่สวยมากนะ
Time to slice and dice.
เห็นปะ เข้ากับกล้ามทองอันนี้ไม่ใช่กล้ามทองนี้อันนี้เป็นคือนะ เอ่อโซ่ทองโซ่ทองชุดกุมารทองนะเข้ากับกล้ามทองเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครที่เอ่อจะใส่กล้ามทองเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูแล้วกัน กล้ามทองก็เป็นอีกหนึ่งนี่เห็นไหม เข้า กล้ามทองนะครับ ก็สมควรมีไว้นะครับสมควรมีไว้แล้วก็ตอนที่เราใส่ตานี้นะครับเราก็จะเอฟเฟกต์พิเศษตอนที่ยืนที่ห้องด้วยนะครับ
Come meet my blade.
เห็นปะ ที่ยืนที่พื้นเนี่ย ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย